ติก็จะมอบให้รองหนึ่ง คือท่านพิเชษจะเป็นประธานของการประชุม เพื่อจะได้หาสรุปข้อ ตกลง กันในเรื่องวันนี้ตกลงแล้วก็เริ่มวันที่ 24 ส่วนว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับ ญัตติ แล้วก็ข้อตกลง ร่วมกันคงไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่า ไม่ได้หมายความว่า ใช้เวลามากหรือใช้เวลาน้อยจะดีกว่ากัน ขึ้นอยู่กับ การอภิปรายครับ
ท่านคะเห็นก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าท่านทักษิณอาจจะเข้ามาในสภาเพื่อตั้งวอร์รูมแถลงโต้ตอบในกรณีที่พาดพิงอะค่ะท่านสามารถทำได้ไหมคะ
อันนี้ภายในห้องประชุมก็เป็น ระหว่างสสกับ รัฐมนตรีเท่านั้นนะส่วนจะตั้งวอลลุ่มที่แต่ละพรรคหรือต่างๆก็ เป็นเรื่องของแต่ละพรรคไปนะครับก็ แต่ข้างในก็ต้องว่าไปตาม กฎหมาย แล้วก็ข้อบังคับ แต่สำคัญก็คือว่าถ้าพาดพิงถึงบุคคลภายนอกเขาก็สามารถที่จะ ดำเนินคดีได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ
การอภิปรายนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวครับ กังวลว่ามันจะลามปามไปถึงครอบครัว แล้วก็ คนภายนอกมากแค่ไหนครับอาจารย์
ก็มีกติกาอยู่แล้ว ก็ว่าไปตาม ข้อบังคับและกฎหมาย ทุกคนต้องระวัง เพราะว่า <coughs> เดี๋ยวนี้ประชาชนเขาก็ มีความรู้ในเรื่องการเมืองมากขึ้น เขาจะชั่งน้ำหนักเอาเองครับว่าการอภิปรายสมเหตุสมผล อย่างไรนะครับนะประชาชนจะเป็นคนตัดสิน ในการอภิปรายเองครับ
พอมาเป็นนายกรัฐมนตรีแค่คนเดียวครับ กังวลไหมครับเรื่องวันเนี่ยจะกลายเป็นว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมาขอ
อ๋ออันนี้คุยกัน
แค่วันเดียว
<coughs> ตกลงกันได้ <coughs> แล้วผมต้องพูดตรงๆครับ <coughs> เดี๋ยวนี้วิปทั้งสองฝ่ายเขาคุยได้ตลอดเวลา แล้วไม่ได้คุยกันขัดแย้งรุนแรงอะไรต่างก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผล อันนี้เป็นเรื่องที่ดีเท่าที่ผมสังเกตมานะครับ ครับโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนยื่นแล้วก็อาจจะมีประเด็นอื่นเพิ่มได้ครับ
10 โมง
ตอนนี้ขอเปิดครับ
โอเคได้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ เกือบถอดใจละ